สวัสดีเพื่อนเม่าสายคริปโตทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mao Rocketeer ช่องสำหรับพลพรรค XRP Army และท่านที่สนใจในระบบนิเวศของ XRP นะ วันนี้เนี่ยระหว่างที่ว่างๆรอคดีนะครับนะคาดว่ากำลังแอบคุยกันอยู่นะมีข่าวลือออกมานะเดี๋ยวยังไงลองลุ้นดูนะผมโพสต์ใน community ของ YouTube ไปนะลองไปตามโพสต์ดูนะ มี request นะพอดีช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ ลงมาเล่น เรื่องของพวกระบบนิเวศนะครับนะ เริ่มมีการเทรดเหรียญนะหรือโทเค็นนะที่อยู่บน XRPL เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วมันก็มีพวกเครื่องมือต่างๆนะที่เราเคยแนะนำกันไป เช่น XRP Toolkit นะฮะคราวนี้บังเอิญว่ามันมีเครื่องมือใหม่นะหรือเรียกว่าเป็นกระดานใหม่แล้วกันนะที่ค่อนข้างจะเจ๋งมากนะจริงๆมีความ น่าสนใจหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการเทรดนะ นั่นก็คือกระดานใช่ไหมที่เป็นdecentralized exchange นะหรือว่า DEX ที่ชื่อว่า Sologenic นะ คราวนี้เจ้า DEX ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันทำหน้าที่เหมือนXRP Toolkit นะเพียงแต่มันว้าวกว่านะตรงที่ว่า 1 UI นะหรือ user interface เนี่ยมันค่อนข้างจะสวยนะแล้วก็ตัว DEX ตัวนี้นะเขามีเหรียญของเขาด้วยนะชื่อว่าเหรียญ Solo นะสามารถ add ใน trustline ของ XRPL ได้นะครับนะ ตัวนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วก็มีธุรกิจเน้นไปที่เรื่องของการทำ exchange แล้วก็เขาจะมีการทำเรื่องของพวกระบบการ tokenize นะทำพวกเหรียญต่างๆนะ เช่นเขาก็มีระบบที่อีกหน่อยนะ อาจจะมีการเปิดให้ซื้อขายหุ้นของ US อย่างเงี้ยได้นะครับนะโดยการ ทำเหมือนผลิตภัณฑ์ที่เอาคริปโตมา เรียกว่าอ้างอิงนะกับตัวหุ้นอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็มีพูดถึงเรื่องของการที่จะเป็นตลาด NFT ด้วยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมกำลังสนใจลงทุนอยู่นะโอเคนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานนิดหนึ่งเพราะว่า หลายท่านเนี่ยใช้ Toolkit แล้วงง มีการใช้แล้วกดผิดกดถูกนะซื้อขายผิดซื้อขายถูกนะก็เลยจะเอาเครื่องมือใหม่นะมาแนะนำนะตั้งแต่เริ่มต้นนะเพื่อให้เป็นแนวทางนะครับโอเคยังไงในเรื่องของตัว รายละเอียดของตัว Sologenic นะครับนะ แล้วก็เหรียญอื่นๆในระบบนิเวศ XRPL เนี่ยอีกหน่อยผมคงแตก session มาคุยเพราะว่ามันเริ่มเยอะมากๆแล้วก็มีเหรียญที่เป็นโทเค็นนะ ที่น่าสนใจมากนะครับนะค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะคราวนี้ในเรื่องของการใช้งานนะมันจะคล้ายๆ XRP Toolkit นะถ้าเกิดใครใช้ XRP Toolkit เป็นเนี่ยนะมันจะประยุกต์ใช้กันไม่ยากจะมีจุดที่ต่างนิดหน่อยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะอ่ะอย่างแรกก่อนนะในเรื่องของการเข้า DEX ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวเว็บไซต์ของเขานะตัว sologenic.org นะเรามาถึงเสร็จปุ๊บเรากด access ตัว DEX นะครับโอเคนะพอเรา access ตัว DEX เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะพาเรามาหน้ากระดานเทรดโอเคนะสังเกตไหม UI ค่อนข้างสวยงามนะคราวนี้ตัว วิธีการเนี่ยอย่างแรกก็ต้องมีการเชื่อมกระเป๋านะครับอย่าลืมนะเราเนี่ยจะต้องไปทำการเปิดกระเป๋าก่อนเช่น XUMM นะครับถ้าใครมีกระเป๋า XUMM เสร็จแล้วใช่ไหมให้กดนี่ฮะ connect wallet โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูนะมันจะมีให้เลือกนะ ตัว Solo เองเนี่ยเขาก็มี wallet นะครับนะหรือคุณจะใช้พวก Ledger หรือตัว D'CENT wallet แล้วก็แน่นอนมี XUMM สมมติในเคสของเรา เรามี XUMM แล้วนะครับนะเราก็กด connect to XUMM ลองดูนะมันจะส่ง QR code เดี๋ยวผมทำให้ดูนะโอเค นะทำไปด้วยกันนะครับนะจะได้ทำเป็นตั้งแต่ basic กดตัวแอป XUMM ขึ้นมาแล้วก็ทำการกด ไปที่ตัวสแกนนะครับนะโอเค โอเคพอเราสแกนเสร็จแล้วนะ approve ในตัว มือถือเรา ขอโทษทีพิมพ์ผิด มือไม้สั่น นะพอดีตั้ง security ไว้ค่อนข้างหนาแน่นเพราะว่าเป็นคนพารานอยนะกลัวมือถือโดนแฮ็ก โอเคนะ พอเราลิงก์เสร็จแล้วใช่ไหมครับเอาละนะใครเราก็จะเข้ามาเชื่อมกับกระเป๋าเราเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีการบอกอยู่ด้านบนขวาใช่ไหมว่า address ของเราใช่ไหมที่ XUMM อยู่เท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของตัว funding เนี่ยนะที่เหลือเนี่ยมันจะโชว์ตรงนี้นะว่าเราเหลือ funding อยู่เท่าไหร่นะบังเอิญผมมีโซโลด้วยมันก็มีการโชว์นะครับนะโอเคนะคราวนี้ สมมุติว่าเราต้องการจะเทรดใช่ไหมปกติเนี่ย ตัวนี้จริงๆแล้วคล้ายๆ exchange ทั่วๆไปนะครับแต่ว่า ความประหลาดคือตัวเหรียญนิดนึงเปิดมาถึงหน้าจอแรกจะเป็นตัวโซโลซึ่งเป็นเหรียญไอ้โทเค็นของ Sologenic นะครับนะมันจะมีการซื้อไขว้กับตัว XRP อยู่อันนี้คือเรียกว่า default แล้วกันพอโผล่มาแล้วจะเจอตรงนี้ก่อนนะคราวนี้สมมุติว่าถ้าเราอยากจะซื้อตัวอื่นใช่ไหมครับนะโอเคการ buy การ sell เนี่ย basic เหมือนปกตินะโอเค แต่ว่ามันจะเหมือนกับพวก exchange ที่เป็นพวก centralized นะมันก็จะมี buy market sell market อันนี้ก็คือ dump ราคาตลาดอันนี้เราเคยพูดไปแล้วใน XRP Toolkit นะถ้าเป็น limit จะเป็นการตั้งราคาแต่ตัวนี้จะดีอย่างคือถ้าตั้งราคาเนี่ยมันจะไม่งงเหมือน XRP Toolkit นะก็คือว่าค่อนข้างจะเรียกว่าใช้งานง่ายเหมือน exchange ทั่วไปนะ สิ่งที่มักจะมีปัญหาติดขัดคือตรงนี้ฮะเราอยากจะเทรดเหรียญหรือว่าโทเค็นเนี่ยนะที่อยู่ใน XRP ต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกก็คือตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือน XRP Toolkit ก็คือว่า XRP Toolkit เนี่ยพอเราเชื่อมกับ XUMM เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นตัวเหรียญทั้งหมดที่อยู่ใน XUMM เราทั้งหมดเลยนะว่ามีอะไรบ้าง เราสามารถกดเทรดได้เลยนะครับนะโอเค แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันต้องมีการ add โอเคนะ มันต้องมีการ add เหรียญ มันจะมีเหรียญ default ให้อยู่นะ เช่น เขาจะมีเหรียญโซโลนะเทรดไขว้กับ XRP มีเหรียญโซโลกับ USD อย่างเงี้ยนะครับนะมี XRP นะUSD XRP Euro นะมี XRP BTC อย่างเงี้ยนะครับนะนี่คือเรียกว่า basic นะ มันจะมีบางตัวที่เขา add มาให้นะ อย่างเช่นตัวKudos นะ ตัว XTX กับ XRP แล้วก็อย่าง Casino Coin CSC แต่คราวนี้เหรียญใน trustline เนี่ยมีเยอะมากนะครับนะ แค่นี้ไม่พอนะทำยังไงดีในกรณีที่เราอยากจะ ซื้อขายเหรียญที่มันไม่โชว์ display อยู่ในไอตัว Search นะครับ อย่างแรกคือเราต้องมีการมา key add เข้าไปนะครับ โอเคทำไงบ้างนะ สมมุติว่าเอาใหม่นะ เราจะหาเหรียญของเราเนาะ โอเค เรากดคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะถามว่าเหรียญที่เป็นตัวพื้นฐานที่ใช้ในการซื้อขายจะเลือกอะไรอ่ะคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เลือกว่าจะใช้เหรียญพื้นเป็นโซโลหรือ XRP โอเค จริงๆ คลิกตัวไหนก็ได้นะ ไม่ซีเรียสเอา XRP แล้วกันง่ายดี โอเคนะ มันจะถามต่อครับ เอ๊ะ แล้วเหรียญที่จะจับคู่ใช่ไหมหรือเหรียญที่บอกเคาน์เตอร์คือเหรียญที่จะคู่กันเทรดเนี่ยจะเป็นเหรียญอะไร พอเรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่แหละครับนะ มันก็ถ้าเป็นโซโลกลับไปที่เดิมเนาะ คราวนี้ในกรณีที่เราต้องการจะ add แบบ manual นะเราต้องมาคลิกตรงนี้ก่อนคือ issuer นะครับนะ พอคลิก issuer แล้วเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับ จริงๆ พวกนี้ก็คือคนที่มี trust line กับทาง XRPL นะแล้วก็บางคนเนี่ยก็มีการทำเชื่อม gateway กับไอตัว Solo นะคราวนี้ในกรณีที่ไม่มีเขาจะมีให้เลือกอยู่ตอนนี้แค่ 5 ตัวนะก็คือ GateHub Bitstamp Casino Coin Kudos แล้วก็ Alvar นะครับนะ กรณีที่เหรียญเราที่เราอยากจะเทรดเรารู้ว่าเรามีเนาะโอเคแล้วเราอยากจะเทรดเนี่ยเราต้องมาคลิกที่ other นะครับโอเคพอคลิกไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะสิ่งที่ต้องทำคือเงี้ยมันจะต้องมีการ enter เขาเรียก custom issuer นะครับโอเคนะตัวนี้จริงๆแล้วคือเงี้ยมันต้องมากดตัว Xumm Community Token นะก็คือตัวเมนูนี้นะโอเคพอดีวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามัน Xumm น่าจะมีปัญหานะครับนะผมโหลดยังไงก็ไม่ขึ้น ผมก็เลยต้องโหลดพิสดารมาให้ดูนิดนึงนะแต่ว่าปกติเนี่ยนะครับมันจะกดหน้าจอนี้เสร็จปุ๊บ มันจะมีตัวกล้องไอ้โทษทีแว่นขยายให้คุณทำการ search ได้นะครับนะว่าคุณต้องการดูเหรียญชื่ออะไรนะที่คุณไปดูมา ซึ่งแหล่งของเราหลักๆจะเป็น Twitter นะครับนะเป็นแหล่งที่ทำมาหากินได้อย่าง อิ่มหมีพีมันทีเดียวนะ เราต้องมา key search ตรงนี้นะแล้วมันจะขึ้นลักษณะหน้าจอแบบนี้ครับ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับนะ คราวนี้หน้าที่เราคืออย่างเงี้ยหน้าที่เราคือเราต้อง copy นะตรงที่เขียนว่า issuer address ตรงนี้อ่ะผม copy ให้ดูนะโอเคนะ โอเค copy ในเคสนี้โทเค็นที่เราจะลองทำให้ดูชื่อว่า XR Puma นะเป็นเสือ Puma ของXRPL นะครับโอเคนะพอเรา copy issuer address ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราไปแปะนะครับ นะ ตรงนี้ฮะ โอเคนะปึ๊บพอเราแปะเสร็จนะครับกด search ครับ ให้มันคิดนิดนึงนะอาจจะใช้เวลานิดนึงรอสักครู่รอสักครู่นะครับนะ มันจะไป search ตัว XRPL เพื่อหาเหรียญของเราที่ว่านะครับนะว่าไอ้คนที่ออก เหรียญตัวนี้นะเหรียญมันชื่ออะไร นะคิดนานนิดหนึ่งเพราะว่าจริงๆปัจจุบันมีค่อนข้างเยอะนะในตัวโทเค็นนะดังนั้นมันก็เลยใช้เวลาในการ search ตัว address นานนิดหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวพอมัน search เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดหมุนนะโอเคนะ ระหว่างรอก็พูดเรื่องราคานิดนึงนะช่วงนี้ XRP ก็ยังอยู่ sideway นะครับอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดที่บอกว่า XRP ยังไม่ moon เนี่ยแล้วจะขายทิ้งดีไหมนะอันนั้นจะได้แนวคิดนะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เบรกกรอบประมาณสัก 1.25 หรือ 1.4 นะแล้วก็ยืนกรอบนั้นได้เนี่ยก็มีลุ้นเรื่องของการ settle คดีนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องคอยดูใน week นี้กันนะอ่ะมัน search เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนะพอ search เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณคลิกตรง currency ครับ ในเคสนี้พอดีมันออกมามี 2 ตัวนะโอเค ปกติจริงๆแล้วมันจะมีแค่ตัวเดียวแต่พอดีเหรียญตัวนี้ใหม่มากนะครับนะเข้าใจว่าอาจจะมี1กระเป๋าที่ออกเตรียมออก 2 เหรียญอยู่ในเคสนี้ผมติ๊ก XR Puma นะครับนะอันนี้ยังไม่ต้องซีเรียสเรื่องรหัสนะถ้าเกิดเป็นลักษณะเหรียญที่มันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะมันจะมีชื่อง่ายๆไม่ค่อยดูน่ากลัวแบบนี้นะอ่ะคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะกด confirm นะปึ้งโอเคนะ มันจะถามอีกครั้งหนึ่งจะเอา XRP คู่กับ XR Puma ใช่ไหม กด confirm นะ พอกด confirm ปุ๊บนะครับ มันก็ขึ้นมาให้เราเทรดละนะครับนะนะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะว่า ในส่วนของตัวการเรียกเหรียญการ add เหรียญทำยังไงบ้างนะคราวนี้สิ่งสำคัญคืออย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดในกรณีที่เราเนี่ยนะครับนะ อยากจะเทรดตัวนี้หลาย ๆ ครั้งนะแนะนำว่าให้มากดดาวตรงนี้นะ ซ้ายมือตรงนี้นะซ้ายบนนี้นะครับนะเพราะมันจะได้จำไว้นะครับนะเหมือนเป็น favorite นะครับนะแล้วต่อไปนี้คุณไม่ต้อง search ละเมื่อคุณ add เสร็จแล้วนะคุณไม่ต้อง search โอเคนะนะครับนั่นนี่คือประเด็นนะแล้วก็ในเคสแบบนี้มาลองดูกันนะ สมมุติคุณต้องการจะเทรดใช่ไหม ในเคสนี้เนี่ยก็คือ นะสมมติอยากจะ buy แล้วกันนะอยากจะ buy เรามาลองดูกันนะ ผมคงยังไม่ซื้อนะ อาจจะทำให้ดูเฉยๆนะสมมติในเคสของ limit ใช่ไหมโอเคมันก็ถามว่าคุณจะใช้จำนวน XRP ใช่ไหม กี่ XRP นะครับนะในการซื้อ Puma นะครับนะสมมุตินะโอเค คราวนี้ในส่วนของตัว Puma นะครับนะถ้าที่ดูใช่ไหม ราคาเท่าไหร่เอ่ย1 XRP น่าจะได้ประมาณสมมติ 8,000โอเคนะสมมติเราพิมพ์ 8,000 แล้วกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคนะครับนะ มันจะได้นะครับนะ 8,000 นะครับนะ auto t price โอเคนะตัว price นะ โอเคนะอันนี้ก็คือ ในเรื่องของตัวราคานะในกรณีนี้ถ้าผมดูนะพอดีเหรียญตรงนี้ผมยังไม่เคยเทรดเหมือนกันขออภัยถ้าเกิดผิดพลาดนะ โอเค อันนี้จะเป็นตัวที่บอกว่าเราจะใช้ XRP นะในการเทรดXR Puma ที่ราคาเท่าไหร่นะครับนะ1 XRP นะต่อ X Puma นะแล้วก็จะได้ X Puma จำนวนเท่าไหร่อยู่ด้านล่างโอเคนะครับนะปกติผมจะใช้วิธีแอบดูจาก bid offer พวกนี้นะแล้วก็มาพิมพ์นะอย่างเคสเนี้ย นะก็ยกตัวอย่างมีคนตั้ง 6.1 ใช่ไหมนะที่ราคา 8,001 โอเคนะครับนะพอดีตรงนี้จริงๆต้องบอกว่าราคายังไม่เข้าเทรดนะผมเลยอาจจะยังไม่ทราบราคาที่ชัดๆนิดนึงโอเคนะ คราวนี้ ในกรณีที่นะเราอยากจะกลับคู่กลับหางนะก็จะมาใช้ตรงสวิตช์ตรงนี้นะเช่นเราจะเอา X Puma ขึ้นบ้างนะครับนะอาจจะ favorite ไว้ด้วยนะทุกครั้งถ้าเกิดกัน เหรียญว่าจะลืมนะให้มีการคลิกตัวดาวไว้เสมอนะครับนะโอเค นะในเคสนี้ก็จะกลับกันนะเอา X Puma ตั้งนะครับนะเพื่อแลก XRP นะครับสังเกตมันจะกลับกันนะคุณจะเอา XR โทษที XR Puma กี่เหรียญมาแลก XRP นะที่ราคาเท่าไหร่นะครับนะแล้วมันก็จะโชว์ตอนสุดท้ายนะครับอันในเคสนี้นะโอเคนะ ในเคสนี้เนี่ยนะคุณอาจจะมีสมมุติว่า 1 X Puma โอเคนะแล้วก็นะราคาเท่าไหร่นะเท่าที่เห็นนะลองตั้งนะ 0.00 1 2แล้วกันโอเคนะครับนะ อันนี้เนี่ย 1x Puma จะสามารถแลกได้ 0.014 XRP อันนี้คือสมมุติจากราคาที่ผมคีย์นะโอเคนะวิธีการดูคือ ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นเหรียญจะเป็นการเอาตัวเหรียญที่เราต้องการจะมาเทรดอยู่ข้างบนนะแล้วก็จะมีการบอกว่าราคาที่เราต้องการจะเทรดเท่าไหร่แล้วมันจะออกมาเป็นเหรียญสุดท้ายที่เราจะได้รับกลับโอเคนี่คือวิธีการดูตัวนี้นะครับนะสามารถกลับไปกลับมาได้สมมติคุณอยากจะเอา X Puma มาเทรดเป็น XRP คุณก็ใช้หน้าจอนี้นะครับสมมุติถ้ากลับกันคุณต้องการจะใช้ XRP ใช่ไหม นะในการ ซื้อ XR Puma นะคุณก็ไปสลับเครื่องหมายมันนะในการซื้อนะครับนะอันนี้คือตัวอย่างของการใช้ตัวนี้นะ อันนี้คิดว่าไม่น่ายากเพราะว่าในเรื่องของการใช้ Exchange เนี่ยค่อนข้างจะเหมือน Exchange ทั่วๆไปนะครับโอเคอย่าลืมนะทุกครั้งที่คุณ add เหรียญพวกนี้นะถ้าไม่อยากจะให้ลืมเนี่ยต้องมีการ add favorite ไว้ด้วยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยนะครับนะ มันต้องมานั่งคีย์ทุกครั้งโอเคนะครับอย่าลืมนะวิธีการเอามาซึ่งเหรียญนะคุณจะต้องไปใช้ควบคู่กับตัว X ตัว XUMM Community นะครับแล้วก็มาที่ช่องตัว XRPL Token นี่คือสิ่งสำคัญนะ เมื่อคุณกดตรงนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีตัว pop up ที่ให้คุณ search ชื่อเหรียญได้ แล้วเมื่อคุณ search ใช่ไหมมันจะมีข้อมูลลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับนะทวนอีกครั้งหนึ่งนะ คุณจะต้องก๊อปที่เป็น issuer address ตรงนี้นะครับ นะไปแปะเข้าไปนะโอเคนะครับนะแล้วก็ search จนกระทั่งมันขึ้นไปแล้วก็ไปเลือกสกุลเหรียญจากนั้นกด confirm นะครับนะอยากจะเทรดเหรียญอะไรก็แล้วแต่ก็ add ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะนี่คือสิ่งที่สามารถทำได้นะ ซึ่งเป็นข้อจะบอกว่าอาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะในกรณี XRP Toolkit เนี่ยถ้าสังเกตนะมันจะสามารถใช้ได้เลยนะครับนะโดยตรงเลยนะไม่จำเป็นต้องมานั่ง add เหรียญลักษณะแบบนี้โอเคนะครับนะก็ วันนี้นะอย่างที่บอกจริงๆมี request มานะน้องๆเขาเทรดกันเมามันแล้วเขาก็เลยอยากจะให้เรา ช่วยทำ ไกด์มานิดนึงเพราะว่าตอน add เหรียญมันงงนะครับนะแต่เดี๋ยวต้องใช้ความคุ้นเคยนิดนึงคือพวกนี้มันก็ต้องมีการลองเล่นดูสักพักหนึ่งนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว DEX ตัวนี้จริงๆ แล้วมีดีมากกว่าแค่การเทรดนะบอกไว้ก่อนว่าตัว เหรียญของเขาเองเนี่ยผมก็เริ่มมีการลงทุนไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่า ตัว white paper หลังจากอ่านแล้วน่าสนใจนะครับนะจริงๆมีเยอะมากนะครับนะมีเยอะมากในตัว XRPL ถ้าสมมติคุณได้ศึกษานะคุณจะไม่ค่อยคุณจะลืมดูราคา XRP ไปเลยนะนั่นคือสิ่งที่เราแซวกันใน community นะครับนะ โอเคนะยังไงในส่วนของ ข้อมูลนี้นะก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการเทรดพวกโทเค็นในตัว XRPL ได้นะครับ ในวาระโอกาสหน้าถ้ามีอัปเดตเนี่ยในเรื่องของ tool ใหม่ๆนะก็จะมาทยอยทำให้เป็นระยะระยะยังไงมีน้องๆ request นะส่วนตัว XRP ก็ใจเย็นๆนะ ไปดูคลิปล่าสุดก่อนนะตัว เรื่องของ guideline ในเรื่องของทำยังไงดีเมื่อเหรียญเลยยังไม่ moon นะครับนะนั้นก็มีการพูดไว้ประมาณสัก 30 วันที่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าในกรณี week นี้นะ มีเรื่องของการวิ่งของราคาอย่างผิดปกติเนี่ยก็จะรีบมาอัปเดตนะครับนะยังไงวันนี้ก็ คงกราบลาประมาณเท่านี้นะครับ เจอกันอัปเดตหน้าครับ สวัสดีครับ